สวัสดีครับ มาว่าด้วยเรื่องครีมกันแดด ใยไหมของผมนะครับ ที่อยู่ในชุดเซตหน้าใสนะครับ ผมจะมาบอกถึงคุณสมบัติของมันนะครับ คือมันเป็นครีมใยไหม เอ่อเป็นครีมกันแดดที่แตกต่างจากของของ ซี ซี ครีม บี บี ครีมยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อมูสที่ทำให้ พอทาปุ๊บมันจะซึมซับเข้าไปกับ ผิวหน้าของเรานะครับ แล้วมันก็ไม่เป็นข้อดีที่ไม่มัน คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้ามันเวลาใช้ ซี ซี ครีม บี บี ครีม หรือครีมกันแดดอะไรก็ตามนะครับ เวลาออกไปข้างนอกหน้าจะมันเยิ้มมากนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ ไม่ครับ ทาแล้วซึมเลยเนี่ย ผมจะมาทดสอบให้ดูวันนี้ครับ ผมจะทาอย่างละครึ่งหน้านะครับ นี่ครับ แล้วเรามาทากันแดดยี่ห้ออื่นอีกครึ่งหน้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ครีมกันแดด ยี่ห้ออื่นนะครับ ยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดนะฮะ เราไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะเอากระดาษซับมันนะครับ มาซับให้ดู ระหว่างสองข้าง ข้างไหน นี่ครับ ซับมัน นี่นะครับ โอ้ย ติด นี่ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีความมันเกิดขึ้นแล้วเรามาซับอีกข้างหนึ่ง นี่ผมกดเหมือนกันนะครับ นี่กดเหมือนกันเลย เน้นด้วย เห็นไหมครับ ว่าข้างข้างนี้แทบไม่มีนี่ ข้างนี้คือข้าง ครีมกันแดดใยไหมของผมนะครับ และนี่คือข้างทั่วไป เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อชุดเซ็ตห้าร้อยห้าสิบ เราจะมีให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่มีครีมบำรุงอยู่แล้วที่บ้านก็ อยากทดลองใช้แล้วก็มีขายแยกต่างหากกระปุกละสองร้อยห้าสิบ สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้นะครับ สวัสดีครับ